สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะในวันนี้นะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะทำลงสมุดเสร็จแล้วนะคะส่ง เข้าในไลน์กลุ่มส่งการบ้านภาษาไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีงานอะไรบ้างค่ะ
วันนี้ค่ะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนทำงานนี้นะคะลงสมุดค่ะ เป็นการเขียนบรรยายค่ะ เข้ากับสถานการณ์วันคริสต์มาสนะคะบูรณาการเข้ากับ วันคริสต์มาสค่ะ ที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ทางโรงเรียนเราก็มีกิจกรรมคริสต์มาสนะคะให้นักเรียนได้ ทำกันนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนบรรยายวันคริสต์มาสตามภาพนี้นะคะเขียนบรรยายภาพลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพไว้ด้านบนนะคะระบายสีให้สวยงามแล้วเขียนบรรยายภาพนี้ลงสมุดนะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้ก็เขียนลงไปได้นะคะบรรยายให้เป็นเรื่องราวนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้นะคะเขียนต่อให้เป็นประโยคแล้วก็เป็นบรรยายภาพนี้นะคะตามความรู้สึกความนึกคิดของนักเรียนเองนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะส่งในไลน์ส่งการบ้านภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการเขียนบรรยายเจอกันใหม่ค่ะในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ